เรานี้เป็นประเภททำงานแล้วไม่ขี้โมไปหรอก มีบางคนยังเข้าใจผิด จนกระทั่งมีคนนอกนะครับมาช่วยเขียนแก้ให้ เช่น คนจะไปแก้ปัญหาหนี้สิน IMF นะครับกองทุนระหว่างประเทศกองทุนการเงินระหว่างประเทศ คนที่แก้ปัญหาคือผมนะครับ ไปใช้ แล้วก็หยุดกู้เงินแล้วก็ใช้เน่เขาคุณทักษิณมาทีหลังก็มาใช้ต่อคืนเงินแต่รุ่นป้อมนี่ใช้มาก่อนแล้ว ถือว่าต่างคนต่างทำแต่ไปแอบอ้างเป็นผู้นานตัวเองนี่ก็เลยทำให้คนที่เขารู้ปัญหานี่เขาก็ทนไม่ได้ หรือสนามบินสุวรรณภูมินี่ คนที่อนุมัติสร้างจริงๆคือผมพี่น้องครับ อนุมัติงบประมาณ120,000 ล้าน แล้วก็ข้อประชาทานเฉอ เดิมนี่กับยังไม่มีเฉอกับข้อประชาทานเฉอจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์กับพระราชทานเฉอให้เฉอ สนามบินแห่งชาติสุวรรณภูมิ แต่ผมไม่อนุมัติให้สร้างและผมไปข้อประทานเฉอในเรือพี่น้องครับ แต่วันนั้นแหละเราเป็นประเภททำงาน คือว่างพ้น หวายประโยชน์ได้กับพี่น้อง เราไม่ต้องการนี้ไปคุยโมไรเพราะนั้นคือหน้าที่อยู่แล้ว